ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ บุญถาวร เล่าความฝัน หญิงผมยาวนั่งร้องไห้ เลือดท่วมตัว อ่านจบ เดาไม่ยาก นายบุญถาวรปัญญามณีโชติได้เล่าความฝัน เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวมานั่งร้องไห้ ที่บริเวณหน้าห้องพระที่บ้านผม เลือดท่วมตัว เรียกได้ว่าเข้มข้นจริงๆ สำหรับนายบุญถาวรปัญญามณีโชติที่เข้ามามีบทบาทในคดีแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดังที่พลัดตกเรือจนเสียชีวิต โดยเจ้าตัวได้เล่านิทานเรื่องเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด จนถูกแชร์ออกไปอย่างมากมาย ล่าสุดนายบุญถาวรได้ออกมาโพสต์ข้อความระบุว่า ตายบนบก กรรมจะตามสนอง กลุ่มคนกระทำผิด วงเล็บรู้ อย่างสาสมใจ จะชิบหาย ตายตกไปตามกันแน่นอน และยังโพสต์ต่ออีกด้วยว่า เมื่อคืนผมฝันร้าย ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว มานั่งร้องไห้ ที่บริเวณหน้าห้องพระที่บ้านผม เลือดท่วมตัว ผมนอนไม่หลับทั้งคืน เช้านี้ผมจะออกไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณผู้หญิงสาวดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นดวงวิญญาณใครก็ตาม ขอให้ไปสู่สุคติ ภพภูมิที่ดี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ